เจ๊ฉันเป๊ะ
เอามีดตัดดิ
เอาหาถาดใหญ่ๆมาใส่หมด แล้วก็ปาดเอาครับ
เออ
ใครเราเนี่ย
ไม่งั้นเราฉีกเพื่อมันจะแตก
นั้นไม่เติมเครื่อง
อุ้ย ไม่อยู่หรอกเนี่ยสามขวดเนี่ยปิดไอ้นี่ให้ผมหน่อย
นี่อยู่
ปิดฝาให้ผมหน่อย
ฝาอยู่เนี่ยฝาอยู่เนี่ย
ฝานู่นหมด
ก็ไปขายกล้อง
เอาเอาเอาขวดนั้นออกไปเลยครับ เดี๋ยวหกล้มมาหกเสียดายอีก
เศษได้ค่ะ
พี่จอยแกนั่งรอเหนื่อย
โอ้ยยังน้ำตาลสดเลยว่ะ
บินลงมาเต็มเลยจะเป็นหมวดสงสัยจะวิ่งอะมองแล้วอะ
ไม่อยู่แล้วใครเรื่องอะไรจะอยู่อะ
นี่นั่งเฉยแอบโคนต้นไม้วิ่งก็บินไป
ฮะเพิ่งนิ่ม
พึ่งหลวงไอ้เบนี่
อืมหรือว่าอยู่กรุงเทพบอกว่าเพิ่งนิ่มเพิ่งนิ่ม
นิ่มไม่นิ่มไม่รู้อ่ะแต่พึ่งก็อันตราย
ก็ดูตัวมันดิ
เออเป็นนี้ก็ไม่อยู่อะตัวเบลอเลย
บอกว่าให้เอามีดไปตัดเนี่ยมีดเนี่ยนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันเละ
เดี๋ยวมันเละ
เดี๋ยว
มีกรีดอะไรเออ
ก่อน
มีเฮียคนนั้นเขาจะทักเฟซผมมาไหมวะ
อันนี้ของแท้บอกว่าเขาถ่ายรูปอยู่
เนาะ
เอาครับ ไม่พอเราเนี่ยสามขวดแล้ว
มีอีกสองขวดนู่น
สี่ห้าขวดนึงเนี่ย
อืมโอ้โหไม่ใช่น้อย
เรื่องสองขวดลงมาด้วยนะรถอะแห้งแล้วนะ
สั่งไว้ก่อนกรอกเสร็จก็แล้วกันแหละสลัดสลัดหน่อยมันยังเปียกอยู่เลย
ไม่มีแล้วนี่แห้งแล้ว
อย่างเงี้ย
อืมอืมน้ำตัวเนี้ยลองกินดูเนี่ยเนี่ยมันแล้วอร่อย
เดี๋ยวปากของ
อืมไม่เชื่อ
ยัดใส่กางเกงในตัวเองอะน่ะ เย็นมันจะได้โตโต
ไม่ต้องมาปาก
ๆอุ้ยเต็มจัด
เยอะไปใส่
เดี๋ยวเยอะไป
ขวดก็พอแล้ว
เอาให้มันเหลือ
ไม่จังหวะเทแล้วมันไอ้นี่ไง
หน่อย
ปากไม่ดีแล้วไม่ต้องเอา
กันเดี๋ยวขี้มันลอยขึ้นอีกเอาแค่ปากเอาแค่คอพอแล้ว
คนจะซื้อ
มันขึ้นแพงนี่ลูกขวดหลายตังค์นะไม่ใช่ถูก
ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
ง
คนต่อปุ๊บไม่ขาย
เอา
ต่อห้าร้อยไม่ขาย
กว่าจะได้มาไม่ใช่ง่าย
ผมอะจริง
ๆ ขึ้นยอดไม้
ผมบอกว่าถ้าต่อน้ำผึ้งผมอะผมไม่ขาย ผมบอกเลยเก็บไว้กินเอง
โอ้ของแท้เนาะที่เอามาขายเนี่ยมันผสมน้ำตาล
ใช่
เก็บไว้ห้าปีหกปีมันก็ไม่เสียนะมึงไงอะยิ่งเก็บไว้นานยิ่งเป็นยา
ไม่ คนนี้ไม่เอาคนอื่นเขาก็เอาแป๊บเดียวครับ มันก็หมด
ไม่ใช่ที่เขามาขายที่มีรังผึ้งห้อยตามตูดนั่นน่ะอันนั้นน้ำตาล
มันมันพึ่งน้ำตาลพึ่งเลี้ยง
ผสมน้ำตาลอีก
ดูสีมันก็ผิดกันแล้ว
ดูสีประมาณห้าขวดฝาห้าขวดน้อยๆ
อ้าวก็น้ำมันได้
พอป่ะ
พอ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 
หกโลมันก็ต้อง
พอพอ
ลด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 
นั่น
เต็มแล้ว
เลยแล้วเนี่ย เลยแล้วมันหกลงไปอีกเทออกไปไม่ได้แล้ว
อ้ามแซบอยู่นั่นแหละ
ใช่ป่ะ
ดึงไฟมาแล้ว
หืม
ดูไฟไปเติมไฟอะ
ไม่พอ
เพราะว่าขวดอะ
ไม่พอ
ล้างความไปอีก
ใส่ขวดแบนหนึ่งขวด
ขวดแบนก็มีน่ะขวดแบนได้หลายขวดอยู่
เอาแบนน่ะ
น่าจะขวดหนึ่ง
เอาขวดแบนน่ะไปล้าง
ล้างทั้งขวดเลยหมด
สองแบนน่าจะพอมั้งเนาะ
พอ
ขวดหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวล้างเผื่อไว้แหละไม่เป็นไรหรอกล้างไว้
ขวดหนึ่ง ล้างทั้งแบนทั้งขวดเลย
ไม่ล้างแบนนะตัวพออยู่
แกะกินเลยครับ เนี่ย
อันนี้อ่อน
งั้นกินได้
ใช่
เหรอ
จิ้มกับน้ำผึ้งอ่ะอร่อย
เอาจิ้มกับไอ้น้ำผึ้งมาเนี่ย
เหรอ
อย่าโดบอย่าโดบ
ลองดู
ยัง
นะ
ไม่ได้หากินง่ายๆนะ
ลองชิมลองชิม ของสดๆมาลองชิมดู
เอามาทำอะไรลูก ร้อนแดด ฮะ
ขอชิมหน่อยนะ
อย่าไปเที่ยวเล
เนี่ยครับจิ้มจิ้มเลย
เที่ยวเลกับใคร
หวาน
หวานมัน
พอยัง
หมาไปไหน
พอยัง
ยังแป๊บนึงเย็นเย็น
ตายไม่พออีกเหรอ
อะไรลูก
ตายไม่พออีกเหรอ
โอ้ยกี่ขวดแล้วเนี่ย
อ่าแล้ว
ห้า ล้างไว้ห้าขวดอะ
เหรอหกขวดได้อยู่
ถ้าพึ่งมันหกโลเนาะก็ต้องได้หกขวด
ครับผม นี่ครับ อันนี้คั่นออกจากถุงแล้ว แล้วก็ให้ใส่ขวดแล้วครับกรอกใส่ขวด
เองมาจากบ้านเลยเนี่ยหรือไง ใช่ครับ
หาขวดแล้วครับหากลมแล้ว
บ้าน ครับ
แต่ว่ารออีกกลมหนึ่งน่าจะได้อีกอยู่ครับ ประมาณกลมหนึ่งกับอีก กับอีกแบนหนึ่งน่าจะได้อยู่ครับโอเคเนาะครับผม
อร่อยอ่ะ